สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เอาใจสายช็อกโกแลต lover ค่ะ วันนี้จะชวนมาทำช็อกโกแลตทรัฟเฟิลนะคะ แบบนี้แบบนี้นะคะ แบบนี้แบบนี้ แบบนี้นะคะ ก็คือ มันเป็นคล้ายๆนามะช็อกโกแลตข้างในนะคะ แต่ข้างนอกเนี่ยเคลือบช็อกโกแลตแล้วก็ผงโกโก้นะคะ ชิมเลยละกัน กัดให้ดู ต้องรีวิวกัดยังไงไม่ให้เลอะ นี่นะคะ เห็นไหม ข้างในนะคะจะเหมือน นามะช็อกโกแลต แต่ข้างนอกจะเคลือบ ช็อกโกแลตไหวนะคะ ก็แล้วแต่ตามชอบเลยนะคะ ว่าใครชอบ ช็อกโกแลตกี่เปอร์เซ็นต์ อยากได้ขมมากขมน้อยยังไงนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ กดดูสูตรข้างล่างจ้า แล้วก็ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ มาจ้า มาเริ่มทำช็อกโกแลตทรัฟเฟิลกันนะคะ ช็อกโกแลตทรัฟเฟิลมันก็จะคล้ายๆนามะช็อกโกแลตแหละ แต่ว่ามันจะมีเคลือบข้างนอกด้วยช็อกโกแลต แล้วก็ผงโกโก้อีกทีหนึ่งนะจ๊ะ เริ่มจากอันนี้วิปปิ้งครีมนะคะ นุ่นจะต้มวิปปิ้งครีม วันนี้นุ่นใช้แบบ dairy นะคะ แนะนำแบบ dairy นะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ ตัวทรัฟเฟิลของเราอ่ะ มันนัวอร่อยกว่าที่จะใช้แบบ non-dairy นะคะ แต่ว่าถ้าหาไม่ได้จริงก็ใช้ non-dairy ได้นะจ๊ะ บอกไปหมดแล้วนะ <laughs> ใครมาคอมเมนต์ถามอีก จะโผล่เข้าไปตีมือเลยนะ <laughs> นะคะ โอเค เปิดไฟค่ะ ต้มนะคะ จนครีมของเรานะคะ เดือดนิดๆนะคะ แล้วก็ ตอนนี้นุ่นจะใส่ กลิ่นวานิลานะคะ ลงไปด้วย นะคะ เพื่อเพิ่ม คือกลิ่นวานิลาเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ช่วยชูรสช็อกโกแลตให้หนักขึ้นแน่นขึ้นนะคะ โอเค แล้วก็ เตรียมนะคะ เตรียมชาม ช็อกโกแลตไว้เลย นี่นะจ๊ะ ช็อกโกแลตวันนี้นุ่นใช้เป็นดาร์กช็อกโกแลตนะคะ 58% ใครจะใช้ compound ก็ได้ ใช้กี่เปอร์เซ็นต์อื่นก็ได้ตามชอบนะคะ แต่ว่าแนะนำแบบ นี้ดีกว่า คือแบบ 58% นะคะ ถ้า compound มันจะหวานเกินไปนะคะ บอกแล้วนะเรื่องช็อกโกแลต ใครถามอีกจะเข้าไปตีมืออีกทีนึงนะคะ <laughs> โอเคนะคะครีมของเราเดือดอ่อนๆแล้วนะคะอย่าตั้งจนเดือดจัดนะคะครีมของเราจะแยกชั้นนะคะเสร็จแล้วเราก็เทใส่ลงไปในช็อกโกแลตของเราเลยนะจ๊ะ แล้วก็พักไว้สัก แป๊บหนึ่งนะคะสัก30วิ นะคะให้ความร้อนของครีมมันซึมซาบเข้าไปในช็อกโกแลตของเรานะคะ โอเคแล้วก็คนจ้าคนให้ช็อกโกแลตของเรานะคะละลายเข้ากับวิปปิ้งครีมไม่ต้องคนแรงนะคะเราจะไม่เพิ่มอากาศเข้าไปนะ เพราะว่าถ้าเราคนแรงจนเกินไปเพิ่มอากาศเข้าไปเนื้อ ของช็อกโกแลตเราอาจจะด้านได้แล้วก็สีอาจจะเปลี่ยนด้วยนะคะ คนอย่างเงี้ยนะคะคนเบาๆคนแค่แบบให้พอช็อกโกแลตละลาย โอเคพอละลายหมดแล้วนะคะนุ่นก็จะใส่เนยสดลงไปนะคะวันนี้ใช้เนยจืดนะคะแนะนำว่าเป็นเนยจืดดีกว่านะคะถ้าเป็นเนยเค็มเนี่ยตัวทรัฟเฟิลของเราก็จะติดเค็มปลายๆนะคะมันก็จะไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่หรือถ้าใครชอบก็จะใช้ก็ได้นะคะไม่มีปัญหา คนให้เนยละลายนะคะ หอมมากเลยอ่ะ อยากเอานิ้วจุ่มดูดจัง โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้เราก็จะนำไปแช่เย็นค่ะ ถ้าไม่รีบก็แช่แบบนี้เลยก็ได้นะคะ แต่ถ้ารีบแบบนุ่นนะคะ ก็นุ่นก็จะแผ่ใส่ถาดนะคะมันก็จะได้เย็นเร็วหน่อย นะคะ ซึ่งการแผ่ใส่ถาดเนี่ยก็จะคล้ายๆกับตอนที่ทำอะไรนะ อ๋อ อะไรนะ อะไรอะคัสตาร์ดครีม นะคะ ก็เอาถาดมานะคะโอ้ย รองด้วย พลาสติกแรปก่อน1ชั้น แนะนำว่าควรเป็นแบบที่สัมผัสอาหารได้ นะคะซึ่งพลาสติกแรปที่สัมผัสกับอาหารที่มีไขมันสูงได้เนี่ยจะเป็นพลาสติกแรปชนิด PVDC ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า จะโฟกัสไหมเนี่ย นี่นะคะ เป็นแบบนี้ชนิด พอลิไว อะไรนะ พอลิไวนิลีดีนคลอไรด์เป็นแบบที่สัมผัสไขมันได้นะคะ แต่ว่าถ้าพลาสติกแรปแบบที่สัมผัส อาหารที่มีไขมันสูงไม่ได้นะคะ จะเป็นพลาสติกแรป แบบ PVC นะจ๊ะ พอดีว่ามีคนคอมเมนต์ถามมาหลายคน ก็มาตอบเลยละกัน โอเค นะคะ แล้วเราก็ ราดลงไป ซึ่งช็อกโกแลตของเราเนี่ยค่ะ มีไขมันสูงอยู่แล้ว มีเนยอีก มีครีมอีกนะคะ เพราะฉะนั้นควรใช้พลาสติกแรปแบบที่สัมผัสอาหารที่มีไขมันสูงได้เด้อ แล้วก็ ปิดพลาสติกแรปแนบอีกชั้นหนึ่งข้างบน แนบไปเลยนะคะ ไม่ต้องให้มีฟองอากาศ แล้วก็นำไปแช่เย็นนะคะ จน ส่วนผสมเซ็ตตัวจ้า หรือถ้าใครไม่ทำแบบนี้ ตอนใส่ชามนี้ใช่ไหมคะ ปิดพลาสติกแรป แนบลงไปกับส่วนผสมเหมือนกันแบบนี้แนบลงไปเหมือนกัน แล้วก็นำไปแช่เย็นจนเซ็ตตัวเหมือนกันจ้ะ แช่เย็นช่องธรรมดานะคะ แต่ถ้ารีบก็เข้าช่องฟิตเลยนะจ๊ะ ตอนนี้นะคะ ตัวทรัฟเฟิลของเราก็ เซตตัวแล้วเรียบร้อยนะคะ นุ่นก็จะเอาออกมาปั้นนะคะ ใส่ถุงมือพร้อมเรียบร้อยนะคะ ปั้นเลย ปั้นปั้นปั้น นะคะ ใครจะใช้สกู๊ป อะไร ได้หมด นะคะ ใช้สกู๊ปตากไม่อยากปั้น อะไรอย่างเงี้ยได้หมดนะคะ ไม่มีแบบ ข้อผิดว่า เอ้ย อย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้อะไรเงี้ย อยู่ที่ว่าอยากได้รูปทรงไหนแค่นั้นเองนะคะ ก็นุ่นจะปั้นเป็นลูกกลมๆ มันก็จะกินง่าย นะคะ แล้วก็น่ารักกรุบกริบ นะคะ อ่ะ ลองพลาสติกนะคะ กันติดหรือกระดาษไขก็ได้นะคะ มันจะใช้วิธีการปั้นนะคะ ง่ายสุดแหละ ไม่ต้องอะไรมาก แค่ใส่ถุงมือจ้ะ นะคะ ต้องรีบนิดนึงนะคะ เพราะว่ามือเราอ่ะค่อนข้างที่จะ ร้อน มันจะละลายได้ง่ายนะคะ ละลายแล้วอ่ะเร็วมากเลย ปั้นเสร็จแล้วนะคะทรัฟเฟิลของเราเสร็จแล้วเราจะนำไปแช่เย็นนะคะ จนเขาเซ็ตตัวก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเอาออกมาชุบช็อกโกแลตกัน จะแช่ freeze ก็ได้ แช่เย็นธรรมดาก็ได้นะคะ คือแช่จนเขาไม่เยิ้มๆอย่างเงี้ยนะคะโอเค มาค่ะเรามา dip กันนะคะ ก็มันก็จะเหมือน choc ball นะคะ ก็จะมีอันนี้ทรัฟเฟิลที่ แช่เย็นจะเซ็ตตัวแล้วนะคะ เราก็จะมีช็อกโกแลตนะคะ แบบไหนก็ได้ compound ก็ได้ ช็อกโกแลตธรรมดาก็ได้นะคะ เอาไปละลายแล้วก็อย่าให้ร้อนจัดมากนะคะ เดี๋ยวตัวทรัฟเฟิลเราใส่มันจะละลาย แล้วก็ผงโกโก้จ้า ก็เหมือน choc ball เลยค่ะ ใส่ ตักขึ้นมานะคะ แล้วก็ใส่ลงไปในผงโกโก้ แล้วก็กลิ้ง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  แค่นี้เองเรียบร้อย แล้วก็ จับมาวาง นะคะ แค่นี้เองจ้า เนี่ยค่ะ แล้วก็ทำไปจนหมดเลยนะคะ เคลือบช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็ผงโกโก้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำไปแช่เย็นนะคะ จนเซ็ตตัวแล้วก็ค่อยจัดเสิร์ฟหรือทานได้ค่ะ ช็อกโกแลตทรัฟเฟิลนะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยจ้า นะคะ ใครที่เป็นสาวกช็อกโกแลตนะคะ ไม่ควรพลาดเมนูนี้เลยจ้ะทำไม่ยากเลยนะคะ ก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe ให้กันด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วยนะ ลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย